สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ มาพบกับผมนะครับ ประปาน้ำดี วรรณะบัวคลี่นะครับ วันนี้ก็ ผมจะพามาชม ท่อนะครับ เป็นท่อ PE นะครับ ซึ่งเป็นสีดำนะครับ วันนี้จะพามาชม ว่าท่อ HDPE เนี่ย มีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ ทีมงานกำลังลงท่อกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับ ท่อ HDPE สวัสดีครับ